大会堂，
จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ
人民大会。
ก็เลยอยากจะ
อ๋อโอเค
ไลฟ์สดทิ้งไว้ก่อนเพราะว่า เป็นการประหยัด memory นะครับ การถ่ายทอดสดนี่ทำให้เราไม่ต้องเปลือง
前面就是天安门广场了。
memory ใช่ไหมแล้วก็เก็บไว้
天安门城。哦，你在直播？
วันนี้เราเมื่อกี้เราขับรถผ่านนะที่ทำงานของท่านสีเจิ้นผิงด้วยนะครับวันนี้เพื่อนๆผมทาง
他在直播吧
对对对
Hey, hello.
Hello
？Hello，Hello，
my brother
Hello，
哎，brother，
来，
brother ติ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 
哎，
弟弟，
哥哥，哥哥，
อาอู
哎，
and อาหวัง
黄，
อาหวัง
黄，
ขวง
黄，
อาขวง
对对对对，
黄
看，
อ่
，yeah，
อา
า
嗯，
ขวงสายอ่อน
黄
ขี้เมา
，older brother，
要不你开那个开单吗？
โอ้ย
开个把灯开开。
เหรอ
对，
按一下。
ว่า
啊，
อ๋อ
เปิดไฟได้
哦，看得到。
哦，
วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศจีนนะครับปักกิ่ง แล้วก็มาม
OK，对对对，
ี เพื่อนๆน้องๆ
知道吗？
นะครับซึ่งรู้ว่า
对。
มาต้อนรับสนุกมากวันนี้ หลายคนนี่
啊，
ตีตี้ตีตี้อาอู
弟弟，弟弟，弟弟，younger brother，
younger brother and younger อาหวง
两个不拉的，
黄，
ขวงอาขวงอา
对对，
黄，黄
ขวง
好好，
อาขวง
，older brother。
yeah
养不拉的，
and then we ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเทียนอันเหมินเทียนอันเหมิน
Hello, hi everybody.
天安门，对，
แชร์ไปเยอะแชร์ไปเยอะ
这个是人民大会
对，人民
天安门，
เทียนอันเหมิน
大会堂。
人民大会堂。
อืม
เทียนอันเหมิน
อันนี้เป็น
北京天安门
อันนี้เป็น
ใบจริงเทียนอันเหมิน
อันนี้เป็นพรรคของ
，Yeah，
โอ้
รัฐบาลจีนนะคะ
นี่คือสถานที่ที่เป็น
人民大会堂。
晚上都没有找人。
เป็นที่ประชุมด้วย
ที่ประชุมของ
故宫、
พรรค
อ่า
天安门。
คอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนนะครับ
天安门城楼，
อันนี้เป็นเทียนอันเหมินค่ะข้างหน้าเทียนอันเหมิน
天安门城楼，
เทียนอันเหมินเทียนอันเหมิน
แล้วก็เป็น
天安门城楼。
พระราชวังต้องห้ามกู้กงกู้กง
กู้กงพระราชวังต้องห้ามครับ
正好红灯可以去。
วันนี้ครับเรามาดึกหน่อยนั้นเขาจะไม่ค่อย
他那个在线直播常常跑个10个、19 个，
เขาจะไม่ให้ลงไปเดินนะขับรถได้เดินดูอย่างนี้
那边是国家博物馆，
นี่คือจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ
刚开始直播的。
โหอุกวนใช่ไหม
对，直播。
国家博物馆。
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีนค่ะข้างหน้า พิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีน
对，右手边是人民英雄纪念碑。
นี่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  ขวามือ ขวามือ เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจีน
这边是广场，这边是天安门城楼。
这边是就是天安门广场。
อ่าอันนี้เป็น人民广场ค่ะ
นี่เทียนอันเหมินนะครับเทียนอันเหมินเทียนอันเหมินนี่เทียนอันเหมินเทียนอันเหมินนะพวก
天安门，
对
เราเห็นไหมครับนี่คือเทียนอันเหมินนะครับ
对
อันนี้เรามาถึงเทียน
我爱北京天安门。
ฮัลโหลค่ะ
เราลงไปเดินไม่ได้แล้วตอนนี้นู่นคนยืนน่าจะเดินแล้วคนยังเยอะอยู่เลยนะ
พอดีว่าหนู แยกกับพ่อ
I love 北京天安门。
เอ่อ
哦，
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูค่อยโทรหาใหม่ได้ไหมคะ
可以有人可以进，黄总，
可以进来，进来。
可以进，但是他们得带着护照得从那边
นี่พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ
คุณพ่อไปแล้วค่ะ
进。
对，其实那个比较，
โอ
我们也没拿身份证呢，
้
对，没拿没拿，比较麻烦，嗯，
对，很麻烦。
拿身份证了吗？
没拿。
เทียนนั้นเหมือนนะ
ข้างในเป็นพระราชวังต้องห้ามเป็นกู้กงข้างในนะ
那人。
เข้าไปดูไม่ได้ใช่ไหม
นี่คือ
ประเทศจีนนะเนี่ย
哦，这个
กลางคืนเราเข้ามาดูไม่ได้นะครับกลางวันดูได้นะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็ นี่คือบรรยากาศของ มหานครปักกิ่งในยามค่ำคืนนะครับ เราไปทานข้าวกันมานะครับแล้วก็ นี้ ก็สนุกสนานกันตามสมควรนะครับ
北京饭店，
我想，
饭店ใช่ไหม
赶快赶快，
对，北京饭店。
赶快这个卖了。
เอาละ ให้ดูบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ ของมหานครปักกิ่งนะครับ นั่นคือรถตำรวจนะครับ วันนี้ไทยเรากวนตีนมาก <laughs> วันนี้ไทยเปรี้ยวครับ วันนี้วันไทยเปรี้ยวนะครับ
啊，对，让魏总，
นี่คือบรรยากาศใน
魏总他。
ยามค่ำคืนของมหานครปักกิ่งไบจิง ครับ ถ้าเกิดเขียนภาษาอังกฤษก็เปกิ่งนะครับ ถ้าเขียนภาษาเรียกก็จะไบจิงนะครับ ถ้าคนไทยก็เรียกปักกิ่งนะครับปักกิ่ง ก็ให้ดูบรรยากาศ
哎，我说我包那了，这现在精神真不好，你要买谁去哪家放哪？对。
ช้างอันคลับ ช้างอันคลับ what do you mean? นี่คือบรรยากาศในยามค่ำคืนของมหานครปักกิ่งนะครับ วันนี้เราขับผ่านหน้า เชียนเหมินมานะครับ วันนี้เราไปเดินไม่ได้นะครับก็เลยเอาบรรยากาศให้ดูก่อน ครับบ้านเมืองเขาเรียบร้อยสวยงามนะครับ อ่านออกแปลให้ด้วยนะครับ วันนี้เรา มาทานอาหารกันนะเป็นหมาล่านะหมาล่าในสไตล์ของปักกิ่งจริงๆนะครับ แต่ว่าแห้งโคตรเผ็ดเลยนะครับ ผมก็ ลำบากคนเดียวนะครับเพราะว่ากินเผ็ดไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไกลไป ฉางอัน ไปลั่วหยางนะพรุ่งนี้เราจะไปลั่วหยางนะครับ
这个做不了。
เราจะไปโรงงาน เกี่ยวกับเรื่อง เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ
可能直播一下。
อันนี้ก็ให้ดูนะครับนี่คือบ้านเมืองของเขาในยามค่ำคืนนะครับ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้เจอคนจีนเจอไทยเปรี้ยวครับ วันนี้คนไทยเปรี้ยวมากแล้วก็ ก่อกวนนะครับ คือไม่ยอมให้นอนแล้วก็ เรียกว่า ไทยขี้เมา <laughs> วันนี้หลายคนต้องเดือดร้อนเพราะผมนะครับ ผมไม่ยอมให้นอนนะครับเพราะเมื่อคืนเขา ให้ผมเมาไถอยู่คนเดียว นะครับ โอเคตอนนี้เราไม่มีอะไรใช่ไหมกลับเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะพาชมรอบๆค่ะ
ไม่มีให้ดูแล้วนี่ใช่ไหมผ่านมาแล้วเช่นเหมือนนะกลับโรงแรมแล้วก็ได้ไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมพรุ่งนี้เราต้องเตรียมตัวแพ็คของคืนนี้เราต้องแพ็คของแล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลนะครับ พรุ่งนี้เราจะขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่ง
รถไฟความเร็วสูงใช่
สมัยก่อนผมเคยขึ้นแม็กเลฟซึ่งมันก็ล้าสมัยไปแล้วนะครับสมัยก่อนแม็กเลฟสีเขียว แต่วันนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีใครใช้แล้วนะเขาทิ้งแล้วนะ ซึ่งบ้านเรานี่ยังเอาของเก่าจากญี่ปุ่นมาใช้นะ แต่ว่าที่ประเทศจีนนี่เขาขนาดรถไฟความเร็วสูงแม็กเลฟ เขาเลิกใช้แล้วเขาเปลี่ยนมีรุ่นใหม่แล้วพรุ่งนี้ผมจะได้นั่งรถไฟรุ่นใหม่นะครับ โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ รีบจบกันดีกว่าไม่ไหวละ เมาละ
他说他醉了。